มา มา พ้อปลาฝูงงามๆ จวดจวด ครับผม สวัสดีครับ นายห้วยราชครับผม มารายงานตัว พี่น้องครับผม ยังอยู่บ้านใหม่สามแวงคือเก่าครับผม อันนี้อยู่ช็อตอีกช็อตหนึ่งครับผมพี่น้อง อันนี้อีกช็อตหนึ่งครับของบ้านใหม่สามแวง ช็อตแรกก็ได้ปลากันคือเที่ยวที่เห็นนั่นแหละครับผม นี่คือช็อตที่สองครับ มาติดตามช็อตที่สองพี่น้อง บ้านใหม่สามแวง ห้วยราช บุรีรัมย์ครับผม เอา ตัด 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 <laughs> หมีภูบ้านสามแวงครับผม แต่น้อยๆ พุ่นพาไปตึกแหหยังนำกันอยู่ครับ ใหญ่เป็นหนุ่มแล้วครับผม ยังมาหว่านอยู่คือเก่าอยู่ เอา มันๆ ครับ มันๆ พี่น้องมาติดตามช็อตที่สองกันครับผม บ้านใหม่สามแวง ห้วยราช บุรีรัมย์ครับ มา ผู้ใดสิหมานครับ ช็อตที่สองนี่ สิมีตัวใหญ่ๆ โซ่บ่ ติดตามครับผมพี่น้อง ติดตามช็อตสองครับ ไผสิหมาน ไผสิบ่หมานครับผม สิหมานคือช็อตแรกบ่ หรือสิบ่หมานท่อช็อตแรกครับผม ติดตามครับผม ว่าแล้วก็เริ่มแล้วครับผมพี่น้อง เริ่มแล้ว เริ่มแล้วครับผม ดึงขึ้นมา นั่น ใส่คือว่าหลายแท้ครับผม <laughs> หันมาครับผม ถืกอยู่ครับผม ปลากด ได้ปลากดแม่บักใหญ่เลยครับผมนี่ โอ้ ปลากดแม่นี่คือตัวใหญ่เลยครับ เหลืองอุ้ยหุยเลยครับผม พุ้นน่ะ โอ้ กำเต็มมือเลยครับ ปาด ปลากด ปาด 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 ปาดครับผม บ่แม่นผู้อื่นผู้ไกลครับผมนี่ <laughs> ลูกผู้จัดครับผม ลูกชายเพิ่นครับ ปลด หางเงียงอีดีนะครับผม นี่ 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 อุ้ย ปลากระโดดเหมือนกันครับผม ปลากระโดดพี่น้องเหมือนกันเนาะ ดึงขึ้นมาครับผม เต้นดุงเดงดุงเดงเลยครับ ปลาขาวครับผม ปลาอีเก้ง นี่ปลาอีเก้งครับ ปูนเพิ่นเตรียมพร้อมครับผม ให้มีผู้ลงไปปลดซอย แต่ว่าสันนี่สิปลดบ่ทันครับผม นิ่ม พ่อใหญ่หมาน สมชื่อเลยครับผม นี่พ่อใหญ่หมานครับ ดึงขึ้นมาบางนึงหั่น หมานสมชื่อครับผม พ่อใหญ่หมานบ้านเกษตรพัฒนา ภาษาขแมร์เพิ่นอีหยัง จำบ่ได้ครับผม ไปบ้านเพิ่นน่ะมันมีชื่อเป็นภาษาขแมร์อยู่ครับ เอ้า เจ้านี่ก็ขึ้นมาคือกันครับ เรือส้มครับผม โอ้ย เรือนี่บ่งบอกสัญลักษณ์เลยครับ เพิ่งเลือกตั้งไปใหม่ๆครับผม <laughs> เพิ่งเลือกตั้งไปใหม่ๆครับผม สัญลักษณ์เรือครับนี่ครับผม เหลือง เหลือง ดึงขึ้นมาอีกแล้วครับผม ปลาอีเก้ง ผู้ปลดก็ปลดไปครับ ผู้ปลดก็ปลดไป ผู้หว่านก็หว่านไปครับ นี่สองคนนี่ลงไปเตรียม เขาเจ้าสิเตรียมตัว เขาเจ้ารู้ว่ามีปลา ฝูงปลาอันนี้ขาวเป็นฝูง เขาเจ้าสิเอาคนลงไปปลดซอยครับ บ่แม่นผู้อื่นผู้ไกลแล้วก็สิผัวเมียกันนั่นแหละครับ <laughs> เอา หมานๆครับผม สั่น สั่น สั่นลงไป ทางพุ้นว่าจังได๋ทางพุ้น โอ้ย เอากินง่ายเลยพุ้นน่ะ ปลากด ไอ้ติดด่าง ไอ้กักปลาครับผม โอ้ กินง่ายขนาดเลยครับ อยู่ใต้ท่อน่ะ ปลดเอาปลากดไปติดอยู่ด่างครับ คนทางพุ้นคือหลายเด้อครับพุ้น สงสัยถืกปลาหลายครับผม ดึงขึ้นไปให้กันปลดซอยครับ นี่ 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 บอกแล้ว บอกแล้วครับผมว่ามีสองคนที่ลงไปนี่ ผู้หนึ่งต้องลงไปปลดให้ครับผม นี่ นี่ ต้องจังซี่ครับผม เอา ทางพุ้นว่าจั่งใดทางพุ้น เสี่ยเขียว โอ้ย เสี่ยเขียว แหก็เขียวครับผม สัญลักษณ์หูอยู่หัวมันสีขาว ปลดครับผม เอา จัดไป อย่ายอมแพ้ครับผม อย่ายอมแพ้ อย่ายอมแพ้ครับผม บ่มีไผยอมไผดอกครับ ปลามันหลายครับผม เอาอีกแล้ว หันกลับมาเอาอีกแล้วครับผม นี่ก็ได้ โอ้ย เอา ผู้หว่านก็หว่านเอานี่ หลบ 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 <laughs> อยู่นำกันบ่แม่นว่าสิตั้งใจปลดปลาอย่างเดียวนะครับ ต้องระวังลูกแหนำครับผม นั่นหากินหน้าด่างแล้วครับ ได้ยังบ่หั่น ได้ยังบ่ครับผม โอ้ย เสียงดีแท้ มีครับผม ได้ ได้ ได้ครับผม ได้ เอา ปลดไปครับ โอ้ ปลากดครับผมพี่น้อง อยู่หน้าด่างคือปลากดหลายเด้อ ปลากดหลายครับ อยู่หน้าด่าง บ่ว่ามันสิล่อขึ้นไปอีกฝั่งหนึ่งครับ อุ้มหยังขึ้นมาครับทางนี้ ปาด ปลาตะเพียนแม่นี่แหม ปาด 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 โอ้ ปลาตะเพียนว่าแม่ใหญ่เลยครับนี่ มันเป็นกิโลพุ้นบ่นี่ ปาด หมาน หมานครับ หมาน บ่แม่นผู้อื่น ผู้อื่นไกลครับผม หมีภูนี่เอง โอ้ โอ้ หมานนั่นผมว่าแล้วครับผมนี่ หมานครับ หมาน หมีภูนี่บ่ธรรมดาครับผม ที่เคยเดินหว่านนำกัน แต่เพิ่นเป็นเด็กน้อยอยู่พุ้นนี่ หมาน เป็นคนหมานครับผม นั่น นั่น หมานอีหลี <laughs> พ่อใหญ่หมานดึงหยัง ทั้งดึงทั้งปลด เจ้าบ่เอาคนมาปลดซอยเปียงสิแหละ สิเสียเปรียบครับผม พ่อใหญ่หมาน อันบ่มีคนมาปลดซอยครับ แน่ อยู่ข้างๆ เอาขึ้นมาอีกแล้วนี่ โอ้ ได้คือกันกับหมีภูครับผม ได้ปลาตะเพียนคือกันเลยครับ ตัวใหญ่ๆ คือกัน หว่านอยู่ใกล้กันพร้อมนั่น เป็นคู่แข่งหมีภูผมแล้วนี่ <laughs> เป็นคู่แข่งกับหมีภูครับผมนี่ ปลาตะเพียนแม่ใหญ่ๆ คือกันครับ อย่าไปใกล้เด้อครับผมมัน <laughs> เดี๋ยวมันใส่มางานเขาเลย <laughs> เฮ็ดหยังก็เฮ็ดนำได้ หยังก็ได้นำสิว่าให้ครับผม <laughs> ปลาตะเพียนแม่ใหญ่คือกันครับ อยู่ใกล้กัน เอา ลุ้นไปเรื่อยๆ ครับผม เดี๋ยวไปลุ้นปลาฝูงครับ เอา ดึงขึ้นมา ผู้ถ่าปลดก็ถ่าปลด ดึงขึ้นมา มีบ่ มีให้ปลดบ่ โอ้ งวดนี้บ่ปานใดครับ ไคแน่ครับผม ผู้ถ่าปลดสบายใจครับ <laughs> มันหน่อย มันถึกหน่อย <laughs> เอา หมดอีกแล้วครับ ได้ลงไปโจมเอาอีหยังนี่ เอา ดึงซอยกันครับผม ปูดขึ้นมา มีหยังบ่ สาว สาว ห่วย ลงไปหมดอย่างดี บ่มีหยังเลยเดียวนี่ <laughs> มีครับผม มีอยู่ มีอยู่ มีครับผม มี ปลาขาวนั่นแหละ ปลาขาว ปลากด ปลากระแยงครับ โอ้ ถือมาอ้วกโยกเลยครับผม ถืกอ้วงโยกเลยครับ ปลาหลายอย่างครับผมหม่องนี้ เอา ไปเรื่อยๆ ครับ แม่นหยังอีก หมีพู หมีพูได้อีกแล้วพี่น้อง นี่คนหมานครับผม ตอนนี้เป็นหนุ่มแล้วครับ เป็นบ่าวแล้วครับผม บ่าวหมีพูไปแล้ว หมานอีกแล้วครับผม <laughs> นี่ นี่ ไง ไง แม่นหยัง แม่นหยังครับผม แม่นหยัง โอ้ย ได้ปลาตัวใหญ่แล้วครับนี่ ดิ้นอยู่นี่ โอ้ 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 บังบาดนี่ โอ้ย เสียดายครับผม ว่าจะให้พี่น้องเบิ่งแน่ บังครับผม ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ หันมาหาหมีพูอีกแล้ว ถืกอีกแล้วครับผม หมีพูก็ได้ โอ้ บ่ธรรมดาครับผม บ่าวหมีพูผม โยนหยังละทิม <laughs> พู้นครับผม เลียส้มเฮา ดึงขึ้นมาอีกแล้วครับพู้น โยก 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 เอาผู้ปลดซอยไปไสล่ะ สงสัยผู้ปลดซอยเบื่อครับผม ถืกมาให้ปลดดูหลายเบื่อขึ้นไปอยู่ข้างบนแล้ว มาจังไดครับผม ปลาหยัง เดี๋ยว เดี๋ยว ปลาตะเพียนครับผม เอ้า เก่งไก่ย่างบ้านใหม่ครับผม ปลาตะเพียนแม่บักใหญ่เลยครับ โอ้ย หมานหมานครับ หมานหมาน ว่าจังไดทั้งนั้น ดึงขึ้นอีก เต้นโน่นโน่นนี่คือกันครับ ปลาตะเพียนอีกแล้ว บ่ยอมครับผม บ่มีไผยอมไผครับผม บ่มีไผยอมไผ ผู้นี้ได้ปลาตะเพียน ผู้นี้ก็ได้คือกันครับผม โอ้ย ปลาสุดยอดเลยครับ บ่มีไผยอมไผเลยครับ นั่นเสียเขียว บ่มีผู้ปลดซอยครับผม เลียสีส้ม บ่มีคนปลดซอย ได้ปลดเองซ่าครับผม แม่นหยังอีกนี่ เอาอีกแล้วนะ โอ้ย พี่น้อง หมานอีกแล้วครับผม เก่งไก่ย่างบ้านใหม่นี่ครับ หมานอีกแล้วนี่ ปลากดอีกแล้วนี่ หมีพูก็บ่ยอมแพ้ครับผม นี่ หมีพูก็บ่ยอมแพ้ ปลากดคือกันครับผม ผมเห็นอยู่แวบๆ เมื่อกี้นี่ นี่ บังซ้ำครับผม บังแล้ว บังแล้ว โอ้ย หมีพูนี่บ่ธรรมดาอยู่แล้วครับ เป็นคนหมานอยู่แล้ว หมีพูผม เอา ลงไปมุดอีกแล้วครับผม ลงไปจมข้างล่างอีกแล้ว เอา ลุ้นครับผม ลุ้น ลุ้น อุ้ย พู้นนะครับผม เลียส้มผมนี่ เห็นบ่ดึง เลียส้มถืกคือกันครับผม แต่ว่าเฮามาลุ้นนำมันผู้ลงไปจมข้างล่างนี่ สิมีหยังให้โชว์บ่ ดึง ดึง ห่วย โอ้ย ดิ้นครับผม นึกว่าสิบ่มีครับพี่น้อง มีคือเก่าครับผม เอา ขึ้นไปหว่านใหม่ครับผม ผู้ปลดก็ปลดไป โอ้ย เลียสีส้มอยู่ข้างหลังผมก็ถืกคือกันพี่น้อง บ่ธรรมดาครับ ปลามันหลายครับผม ปลาขาว ปลากด บ่อนี่บ่ธรรมดาครับ รอคอยกันมา 3 ปีครับผม 3 ปีเต็มๆ ครับ ที่รอคอยกันมา ผู้ใดบ่มานี่ก็คือบ่มานั่นแหละ <laughs> เขาเจ้าคือสิบ่เสียใจหรอกครับผม นั่น นั่น โอ้ เรือส้มเอาคืนอีกแล้วครับผม เอาคืนอีกแล้ว เรือส้มเอาคืนอีกแล้ว โยก โยก โยกครับผม เอา โอ้ย อ่อนซ้อนเรือครับผมพี่น้อง ผมเข้าใจความหมายเรือนี่อย่างดีเลยครับ สีส้มครับ <laughs> หมานพร้อมเด้ นี่ โยกคือกันครับผม นี่ก็ได้อยู่ใกล้กัน ดึงขึ้นมาครับ ผู้ปลดก็ปลดต่อไปคือเก่า สิบ่ ห้ามงอแงครับ ลงไปปลดซอยกันครับผม ห้ามงอแงครับ มา หน้าด่าง ป้วนเปี้ยนอยู่หน้าด่าง มีหยังบ่นั่น มีหยังบ่ โชว์อีกเบิ่งดู โอ้ย เริ่มไปป้วนเปี้ยนอยู่หน้าด่างหลายแล้วครับ เริ่มไปอ้วน โอ้ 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 ดิ้น ดิ้นครับผม ดิ้น ปลาหยัง ปลาหยัง ปลาหยังครับผม เดี๋ยว โอ้ โชว์ โชว์ น่าจะเป็นปลาตะเพียนครับ แม่บักใหญ่เลยครับผม พุ้นน่ะ โชว์แล้วครับผม โชว์แล้ว ใส่เสื้อสีส้มอีกแล้วครับ อยู่หน้าด่างป้วนเปี้ยน ป้วนเปี้ยนอยู่หั่น <laughs> เอา ปลดไปครับ ปลาตะเพียนใหญ่มันหลุดมือได้แล้วนะ แม่บักใหญ่จะได้สู้กับหมีภูผมแน่ <laughs> คันสันสู้หมีภูผมบ่ได้เด้อ หมานเป็นหมานเด้อหมีภูผม เอา ปลดลงไป ครับผมพี่น้องมาเยี่ยมเยียนเซียนแหเฮาทางนี้นะครับผม ใส่ปลาเฮา ใส่ที่หนึ่งอยู่ใส่ บอกที่หนึ่งเลยครับผม จังใดก็ได้ที่หนึ่ง 4 กิโลวันนี้ แต่ว่าเขายังบ่เอาชะโดขึ้นมาเด้อ ถ่ายตะลอนตะลอนครับ <laughs> ถ่ายตะลอนตะลอนครับ <laughs> เคยเห็นบ่ ถ่ายตะลอนตะลอนครับผม เมื่อกี้เขาเจ้าได้ชะโดบ่ได้เอาขึ้นมา บ่แน่ หาชะโดเขาเจ้ากินโลหงายท้องเลยเฮา โอ้ ที่สองก็ได้ อู้ สวายนี่
สวายครับ
สวายหรือบึก ลูบปากแล้วบ่ สวายครับผม พี่น้องกันจังสิ หยากากสากเลยครับ โอ้ นี่ มีสิทธิ์ได้ 500 ครับ ลงทุนไป 100 ครับผม ได้กำไร 400 คันได้ที่หนึ่งเนี่ย คันบ่ได้ อู้ มีหยังไงเนี่ย ปลาบ่น่ะ
เด็ดๆ
อันนั้นปลาบ่เนี่ย
อันนี้ยังไม่มีใครนี่
ฮะ
ฮะ
โอ้ย ยัง มาถามเฮาครับผม
ที่หนึ่งอยู่
นำอยู่ที่ 4 โลหนึ่ง
4 โลหนึ่งบ่
ครับ 4 โลหนึ่งครับ
เดี๋ยวไปหาดักหักขาไปซุ่มมันซุ่มเดียวขึ้นมาสั่งที่หลังครับผม มือไปก็ไปกัด ลงไปมุดกัด ไอ้ตะข่ายก็ยังเห็นมันขาด
ต้องชั่งนาที นาที
กระชั่งน่ะ นั่นน่ะปลาแยกปลานี่ โอ้ ได้หลายตัวนี่ ทีมงานนี่เพิ่นได้หลายตัวนี่พี่น้อง ทางผมเป็นจั่งใดบุครับ แล้วมั่วหน้าด่างอยู่พุ่น <laughs> มั่วหน้าด่างครับทั้งนั้น หมานบ่มั่วหน้าด่างน่ะ ห่วย หมานอยู่บ่ ปลาขาวน้อย เออ ห้วยธรรมชาติเนาะกับปลาขาวน้อยล่ะครับ โอ้ย ทางนี้มั่วหน้าด่างกันครับผม ตะเพียนใหญ่ครับ งาลงไป เออ ฮะ เพี้ยนใหญ่ครับผม หมานบ่ฟังเท่านี้ พ่อหมานพ่อได้บ่
โอ้ มาบ่ทันเมื่อกี้เต็มแหนะ
บ่ นี่นะ อยู่ในนี่ ไอ้ป้าโต ผมมัน
แหเดียวของหนึ่งเลย
โอ้ พี่น้องครับผม
ดูหน้าตาดิ
ป๊าด คือโพดแต่เนี่ย
ดูดิ
หมานเด้
ตาที่ไหน
โอ้ มันใกล้จะเต็มแล้วครับผมนี่ ก็แนวใส่นี่ ตุ่มฟัง ไอ้ตุ่มพุ่นน่ะ ทางพุ่นน่ะ
เรียกมาแน่ของ
ยกขึ้นมาอีกแล้วพุ่น ปลด เอาขึ้นมาปลด โอ้ พี่น้องครับผม <laughs> คำบ่ถือ คำมันถือก็ได้อยุ่นบ่ เพิ่นคุ้มฟังครับผม คุ้มน้ำไหม้น้ำไหลครับผม มันเลยได้ครับนี่ นี่ยังปลดมาแล้วอยู่ครับนี่ ใกล้จะเต็มของแล้วนี่
เต็มแล้วครับ
โอ้
โมเมนต์ธรรมดาเด้
บ่ธรรมดาครับ บ่ธรรมดา เออ คุณหมานตัวนี้ บ่ธรรมดาครับ กันจังสี่ เอา นี่บ่เซียนกอบแกบ่ อ๋อ โอ้ เซียนกอบแกอยู่บนต้นไม้หั่น ไปปลดมาหั่น ปลดซอยด้วยนั่น โอ้ ใกล้สิเต็มแล้วพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งทางที่ผ่านมา มาทางพี่ครับผม มาเบิ่งพี่เนี่ย มาเบิ่งทางพี่ มาเบิ่งทางพี่ เออ เดี๋ยวมาเบิ่งปลาเพิ่นนะครับ อยู่นี่ก็ได้ เห็นว่ากระทายเพิ่นนะครับ ได้อยู่ดี นั่นดิ ปลาตะเพียน โอ้ เบิ่งเอาครับผมนี่ ปลาตะเพียนใหญ่ครับผม ได้สอง เบิ่งแม่แต่ปลาตะเพียนครับ โอ้โห หลุดออกเพิ่นงานเขาเลย ห่วยห่วย นี่แม่ปลาตะเพียนครับ
คุ้มแล้ว 100 ครับ
คุ้มแล้วครับผม 100 เกินแล้วนี่ เกิน ปลาตะเพียนสองตัวนี่ก็สุดยอดแล้วครับ
ครับ
เออ
แต่ปลากดสองตัวนั้นก็คุ้มแล้ว
<laughs>
ผมไปลงที่อื่น 300-400 ยังไม่ได้
ว่าจังได พ่อใหญ่แตงโม <laughs> เออ เพิ่นพ่อใหญ่แตงโมครับ เพิ่นขายแตงโมอยู่บ้านใหม่เฮานี่เองครับผม เออ เออ อยู่บ้านมันฮ้อน อยู่กับบักแตงโมมันฮ้อน มาอาบน้ำเนี่ยก็ดี <laughs> ใส่ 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 พี่น้องมาทางนี้เพิ่นได้ปลากดปาด
บ่อยากสิอวด
แถวนี้คือปลากด
เออ
อู้ ปลาคอ ปลาตัว ปลาคอใหญ่
เออ ตัวเท่าช้างแม่
ปาด ปลาคอตัวนี้แม่ ปาด ปลากดงามๆเลยเนาะ
ครับ
ก็คือตัว อู้ ปลาคอเหมือนบัก เกือบ 2 โลพุ่นบ่
คันออกแต่บ้านให้เมียด่าเด้อ
นี่
แม่น
สูตรได้ร้อย เมียด่าตาบอยขึ้นมาให้เมียเจ้าด่าก่อน เพิ่นบอกว่าให้เมียด่าก่อนจังได้หั่น ก็เบิ่งได้หยังได้ทั้งปลาได้ทั้งลอบครับผม เอาลอบมาใส่ไว้ตั้งข้างนั้นน่ะ <laughs> ยามลอบ เพิ่นมายามลอบ <laughs>
ไอ้นั่นนะ
ฮะ แม่นบ่ ว่ามันใส่ลอบไว้ <laughs> บ่รู้
แดงมาครับ แดงแดง
โอ้ นี่เด้ นี่เด้ ว่าไงเขาได้ขึ้นมาแล้วครับผม เอาหาคนครับ เดี๋ยวผมดบให้
มันเจอหากไม้
โอ้ นี่ขนาดวานเจอหากไม้นะครับ นี่เมื่อกี้วานลงไปเมื่อกี้นี่ไม่รู้ว่านี่ โอ้ ปลาขาวครับผม สุดยอด สุดยอดครับ ความหมานแต่ว่าคนบ่อยู่บ่เซาครับผม เออ เอา มีผู้เอาปลาขึ้นมาข้างๆ ครับ เออ จังซี่ จังซี่ นี่ปลาฝูงเริ่มถืกครับผม งามๆ พี่น้องนี่ โอ้ ผู้ใดกลับบ้านก่อนเสียใจด้วยครับ เพราะว่าแรกๆ มันบ่ถืกปลาฝูงเนาะ ตอนนี้ถูกปลาฝูงแล้วครับ เอา หมานๆ ครับผม อยู่ข้างในยังปลดบ่แล้วอยู่ครับผม <laughs> ปลดบ่แล้วอยู่ได้เนี่ย ฟ้าๆ แม่หมวด ฟ้าๆ แม่เอา ตาบ หัวหน้า เอื้อนยังดีดอก หัวก็อีพ่อเห็นบ่นี่ <laughs> ครับ ลัก ลักครับผมนี่ ซื้อลัก เดี๋ยวก็เข้าไปลักปลาเขาเจ้ามาอยู่เรื่อยครับผม เอ้ย โอ้ย โอ้ย ยังอยู่โดดแฮงมันครับผม เบิ่งเอา ซอย ซอยครับผม อู้ ปาด เปียวมาอีกแล้วครับผม จัดไป จัดไป พูดนะ เออ
มันลักมันจ้าเนื้ออากิสตามุนซัน
พูดน่ะ พูดน่ะ บ่แม่น โอ้ย บ่แม่นเจ้าของหว่านนี่ครับผม
หน้าทนาย หน้าทนายตลาด
เออ พี่น้องครับผม
เออ อยากจับไปเจ้ามัน
เออ เออ เออ
โอ้ ไม่อยากเข้าโทรทัศน์ไง มาโดน
พ่อ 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 โอ้ ใส่ของตาบอย ตาบอยได้หลายติ ป๊าด พี่น้องตาบอย ป๊าด
หลายน้ำแข็งบ่
หลายน้ำแข็งที่บ่นี่ หลายยังตาบอยใส่นี่ โอ้ เจ้าของแม่ เออ มา มา พ่อปลาฝูงงามๆ จวดจวดเลย อุ่นนะ อุ่นมันก็จวดคือกันครับผม มา พี่น้องครับผม เมื่อกี้มุมมามมุมมามขึ้นจึงแหเซียนเป็ดผมครับ มีช็อตเด็ดครับผม เมื่อกี้มุมมามมุมมามขึ้นเลย เอา เอา <laughs> มีคนรู้ในการอีก <laughs> เอา ขาดบ่ขาดครับผมพี่น้อง เอา <laughs> เอามาจากไหน อยู่บ่อยู่ครับผม อยู่บ่อยู่ อยู่บ่อยู่ครับผม เมื่อกี้เห็นหัวมุมมามมุมมามอยู่ อยู่บ่นั่น เออ เออ ตึกตักบ่ อยู่บ่อยู่ครับผม อยู่บ่อยู่ เมื่อกี้มุมมับมุมมับครับผม ลุ้นครับผม ลุ้น บักโดบ่ หรือปลาช่อน
ไม่อยู่
หมุนแล้วครับผม หมุนแล้ว เอา
ไม่อยู่ที่มันไม่อยู่แล้วเนี่ย
โอ้ โอ้ โอ้ย บักไงบ่อยู่ครับผมพี่น้อง โอ้ย เห็นแต่หัวหมูไม้หมูไม้ครับผม โอ้ <laughs> พี่น้องครับ เมื่อกี้นี่ตัวใหญ่ๆ นะ ขึ้นหัวหมูไม้หมูไม้เมื่อกี้นี่ โอ้ย ว่าจะได้มาโชว์เนี่ย แต่บ่ได้ตัวใหญ่ครับผม แต่ก็ได้ตัวน้อยเบิ่งเอานี่ มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว โอ้ แหมาหมานเดี๋ยววะ แหพระคือหมานแท้ แหพระนี่ เออ ไม่ยากครับผม เอื้อ เอื้อครับผม เออ ฮะ ก็มันเลยไปบ่แม่นบ่ เออ เฮาเลยไปเมื่อกี้ เรือบ่หยุด
คนหนีปลาเยอะ
เรือบ่หยุดเมื่อกี้ คันหยุดทันนะ แจ๋วเลยนะนี่ เออ
คนหนีปลาครับ วันนี้คนหนีปลา
ปลาฝูงอีกแล้วครับ เซียนเพชรผมครับผม เออ มันมาน มันมานครับ
เซียนเพชรมารถไหน
เอามอบรางวัลครับ มอบรางวัลก่อน รางวัลที่ไหนนี่
วันที่ 3 ครับ
ที่ 3 200 จัดไปครับผม
ครับ ครับผม จัดไปครับ
เออ มันมานครับ
มันมาน
อันนั้นที่เท่าไหร่นี่ อันนี้ที่ 1
อันนี้ที่ 1 อันนี้
ที่ 1 500
ที่ 1 ครับ ที่ 1 500 ครับ
500 บาทครับผม จัดไป
โอ้ ครับ สุดยอด
เดือนที่ 2 เงียบ
ที่ 2 อ่ะครับ ครับ
ครับผม ครับ ครับผม รอบที่ 2 ครับ ที่ 1 กับที่ 3 เอาไปแล้ว ที่ 2 อยู่ไสนอบาดนี่
ว่าจะไปไอ้นั่น บ้านไอ้
รอบที่ 2 ครับผม มีรอบที่ 2 พันนี่มา
ให้ผม
เอา พี่น้องครับผม รางวัลที่ 2 หุ่นแลนอยู่บุ่น <laughs> เออ ลมก็มี โอ้ย ไปเฮ็ดบาปตะวัน เด็กน้อยล้มแล้วนะเจ้า โอ้ย ทำบาปครับผม <laughs> แล้วครับผม เศร้าแหบๆ เลย โอ้ ใหญ่ๆ มันยางเลยครับผม
คนไหนชื่อจวบยกมือก่อน
<laughs> พ่อนายครับผม
แล้วทำไมถึงเหนื่อยกัน
<laughs> เฮ็ดบาปครับผม
คนละ 100 ไปงั้นเอา
<laughs> เดี๋ยวว่า
วันที่ 2
เดี๋ยวไปแบ่งกันจริงๆ
วันที่ 2 ครับผม 300 ครับ ไปแบ่งกันเลยเด้อ <laughs> ค่าแบ่งพี่น้อง <laughs> พ่อนายมันมารับแทนพ่อครับเอาปลามาสั่งให้พ่อพร้อมครับผมไปแล้วคุณ300 บาทที่สองครับ ครับผมพี่น้อง เมื่อกี้เพิ่นประกาศรางวัลที่หนึ่งไปแล้วครับ ที่หนึ่งได้5 โลครับผมที่สองก็ได้4 โลจุดเก้าครับที่สามก็ได้4 โลจุดเท่าไดบูนี่ครับแต่ว่าก็4 โลนั่นแหละครับ พี่น้อง มวนๆครับผมมันน้องเฮาบัตรถือๆครับพี่น้อง ทีมงานเดี๋ยวไปเบิ่งป่าของ จบคลิปอยู่น้ำนี่เลยครับแบตจิเบิดพี่น้อง ไปเบิ่งครับ ใส่ป่าเฮาครับผมนี่มาเบิ่งครับผมโมเมนต์ที่หนึ่งนะครับแต่ว่า เอ้ย เบิ่งป่าก็ดู นี่มาเบิ่งปลาชะโดครับป้าดปลากดตัวนี้ไหม ป้าดพี่น้องให้เบิ่งปลากดตัวนี้ครับผมปลากดมันปลากดปีเดียวเด้อนี่ เนาะ ปลากดปีหนึ่งบ่ใหญ่ปานนี้หรอกครับ ป้าดปลากดตัวนี้ไหม เบิ่งเลยสิ เบิ่งดูนี่ป้าดปลากดตัวนี้ไหม ป้าด ปลากดนะครับนี่ บักใหญ่เลยครับผม เบิ่งเอาครับ ชะโดเขาจักกิโลได้ช่างเบิ่งบ่นี่สอง
3 โลเท่าไหร่
ช่างเราบ่3 กิโลครับชะโดตัวนี้ เอาพี่น้องครับ เอาห้อยเพิ่นเสียบยังไงนี่ <laughs> มันจะหลุดออกเด้อเสียบไปไหมเด้อ เอาพี่น้องครับผม ตามนี้แหละครับ จอดที่สองครับผมพี่น้อง ได้แน่อยู่ครับผมติดตามครับ ในห้วยราชครับผม ขอจบคลิปครับผมพอกันไหมครับสวัสดีครับผม ยังสู้กันต่ออยู่เด้อนี่ยังไม่ยอมเด้อครับนี่